สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! จะเป็นยังไงถ้าเช้าวันหนึ่ง เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่า ตัวคุณเองนั้นมีพลังเหมือนพระเจ้า คุณสามารถบังคับสิ่งของให้มันลอยไปลอยมาได้ และนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของการใช้พลังพิเศษ ของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากใช้ชีวิตกับลูกสาวของเขา เหมือนคนปกติทั่วไป และมันก็เป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ Psychokinesis หนังได้เปิดเรื่องมาที่สกู๊ปข่าวชิ้นหนึ่งนะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ก็ได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านไก่ทอด เธอเป็นหญิงสาวคนหนึ่งมีชื่อว่าชินลูมี ลูมีนั้นอาศัยอยู่กับแม่ของเธอ ทั้งสองคนช่วยกันคิดสูตรไก่ทอดขึ้นมา และมันก็ได้รับความนิยมมาก เพราะว่ามันมีรสอร่อย จนสถานีโทรทัศน์หลายช่องต้องมาขอสัมภาษณ์ให้เธอเล่าประวัติความเป็นมาของร้านไก่ทอด จนเธอได้เป็นสุดยอดเจ้าของกิจการอายุน้อย แต่ทว่าในคืนนี้ขณะที่ลูมีกำลังนอนอยู่นั้น ก็ได้มีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำลายร้านไก่ทอดของเธอ พวกนั้นบุกเข้ามาทำลายร้าน ทำลายข้าวของจนพังไปหมด พวกผู้ชายเหล่านั้นมาจากบริษัทก่อสร้าง พวกเขาได้ตระเวนซื้อบ้านและที่ดินแถวๆร้านไก่ทอด เพื่อจะนำไปสร้างเป็นห้างสรรพสินค้า แต่ว่าลูมีกับชาวบ้านอีกบางส่วน ยังไม่ยอมขายบ้านของตนให้กับบริษัทนี้ พวกคนงานของบริษัทก็เลยได้มาข่มขู่ต่างๆนานา และครั้งนี้ก็รุนแรงถึงขั้นทำลายข้าวของในร้านของลูมี และในตอนนั้นเอง แม่ของลูมีก็ได้ขับรถมาที่ร้านไก่ทอด และเห็นว่าพวกผู้ชายกำลังรุมทำร้ายลูมีอยู่ เธอจึงได้ตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าชนชายกลุ่มนั้น จนรถเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า พวกผู้ชายกลุ่มนั้นก็ได้ไปลากแม่ของลูมีลงจากรถ แต่ว่าขณะที่ลากลงมานั้น มันเกิดความผิดพลาด แม่ของลูมีได้หล่นมาที่พื้น แล้วหัวก็ไปกระแทกกับฟุตบาท ลูมีได้เข้าไปดูแม่ของเธอที่นอนแน่นิ่ง และเมื่อได้นำตัวส่งโรงพยาบาล พวกหมอก็ไม่สามารถช่วยชีวิตแม่ของเธอไว้ได้ และในขณะที่แม่ของลูมีนั้นได้สิ้นใจ มันก็ได้เกิดอุกกาบาตพุ่งลงมาที่โลก มันกระทบลงพื้น และแร่ธาตุที่อยู่ในอุกกาบาตนั้น ได้ไหลไปตามน้ำที่อยู่ใต้ดิน มันผสมรวมกับน้ำ และที่ปลายท่อน้ำนั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งกำลังลองน้ำเพื่อจะกิน เมื่อเขาดื่มน้ำเข้าไป เขาก็รู้สึกว่าน้ำมันมีรสชาติแปลกๆ เขาคิดว่าน้ำมันคงจะสกปรกชายคนนี้เขามีชื่อว่าซองฮอน และซองฮอนเขาก็ทำงานเป็นยามรักษาความปลอดภัย วันนี้ขณะที่เขาอยู่ที่ทำงาน เขาก็ได้บ่นกับแม่บ้านที่บริษัทว่ารู้สึกปวดท้องมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ดื่มน้ำสกปรกเข้าไป และหลังจากเลิกงานแล้ว เขาก็ยังรู้สึกปวดท้องอยู่ ขณะที่เขานั่งกินเบียร์อยู่นั้น เขาได้ฟุบหน้าลงกับโต๊ะ แล้วเกร็งมือ ทันใดนั้น แก้วกระดาษที่เขาใช้กินเบียร์มันก็ได้บุบยุยี่ แล้วเศษขยะที่อยู่ที่พื้น มันก็ได้ลอยขึ้น จากนั้นมันก็เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ออกมาจากตัวของเขาทำให้โต๊ะเก้าอี้แถวนั้นล้มระเนระนาดและเมื่อซองฮอนกลับมาถึงบ้านขณะที่เขานอนอยู่เขาอยากจะสูบบุหรี่เขาเห็นว่าไฟแช็กมันอยู่ไกลเกินเอื้อมเมื่อเขายื่นมือออกไปไฟแช็กมันก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาเขาลุกขึ้นว่านี่มันเกิดอะไรกันแน่และในตอนนั้นเองมันก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเขาปลายสายก็บอกว่าพ่อนี่หนูเองนะตอนนี้แม่เสียชีวิตแล้วใช่แล้วครับลูมีโทรมาหาซองฮอนจริงๆแล้วซองฮอนนั้นคือพ่อของลูมีเขาได้จากครอบครัวมาตั้งแต่ลูมียังเล็กๆอยู่ และที่งานศพลูมีกับพ่อก็ได้พูดคุยกันแต่ว่าทั้งสองคนนั้นไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่และในตอนนั้นเองคนจากบริษัทก่อสร้างที่ทำร้ายพวกลูมีก็ได้มาเคารพศพด้วยนำมาโดยประธานของบริษัทประธานคนนี้เขาชื่อประธานมินนะครับประธานมินก็จะให้เงินช่วยเหลือค่าทำศพแต่ว่าลูมีไม่รับเอาไว้แล้วจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ตะลุมบอนกันพอทุกอย่างจบลงแล้วทนายความของลูมีก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับซองฮอนเพราะว่าเขาเพิ่งรู้ว่าซองฮอนนั้นเป็นพ่อของลูมีทนายความคนนี้ชื่อทนายคิมนะครับทนายคิมนั้นเขาจะสู้ความกับพวกบริษัทก่อสร้างให้กับพวกของลูมีจากนั้นทนายคิมก็ได้พาซองฮอนไปที่ร้านขายไก่ทอดของลูมีแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวว่าคนของบริษัทก่อสร้างจะมาทยอยซื้อที่ดินบ้านเรือนแถวนี้แต่ว่าลูมีนั้นไม่ยอมขายจนถูกขู่ทำร้ายและล่าสุดแม่ของลูมีก็ได้เสียชีวิตลงเพราะน้ำมือคนเหล่านี้และเมื่อกลับมาถึงบ้านซองฮอนก็ได้มาลองใช้พลังพิเศษของเขาและในที่สุดเขาก็สามารถทำให้สิ่งของรอบๆตัวของเขาลอยขึ้นมาเหนือพื้นได้ และหลังจากงานศพแม่ของลูมีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วซองฮอนก็ได้ไปบอกกับลูมีและคนอื่นๆว่าให้ขายบ้านให้กับบริษัทก่อสร้างไปเถอะพอสู้ยังไงก็ไม่มีทางชนะแต่ว่าคนอื่นๆนั้นไม่เห็นด้วยที่ซองฮอนได้พูดออกไปแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงลูมีอยากให้ลูมีกลับไปเรียนหนังสือแล้วก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเธอแล้วต่อจากนั้นซองฮอนก็ได้ไปสมัครงานที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งเขาอยากจะแสดงโชว์ความสามารถพิเศษของเขาที่สามารถบังคับให้สิ่งของลอยได้เมื่อเจ้าของไนท์คลับเห็นการสาธิตของซองฮอนเขาก็ตกลงที่จะรับซองฮอนเข้าทำงานทันทีวันรุ่งขึ้นซองฮอนก็ได้ไปหาลูกสาวของเขาแล้วก็บอกกับเธอไปว่าตอนนี้เขาได้งานใหม่แล้วแล้วอยากจะให้ลูมีย้ายไปอยู่กับเขาเพราะตอนนี้เธออยู่ตัวคนเดียวไม่ได้อยู่กับแม่แล้วทั้งสองคนก็ได้เปิดอกพูดคุยกันแต่ว่ายังไงลูมีเธอก็ไม่ยอมย้ายไปเธออยากจะต่อสู้อยู่ที่นี่ แล้วในตอนนั้นเองคนของบริษัทก่อสร้างก็ได้บุกมาที่ที่ตั้งของพวกลูมีอยู่ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันแต่ดูเหมือนพวกชาวบ้านจะสู้ไม่ไหวเพราะพวกเขาไม่มีอาวุธเลยในขณะที่พวกคนงานก่อสร้างมีอาวุธครบทั้งสองมือในขณะที่พวกนั้นบุกเข้ามาพวกมันก็ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยเพื่อใช้เป็นหลักฐานส่วนทางด้านซองฮอนนั้นเขาก็เป็นห่วงลูกสาวมากเขาได้บุกเข้าไปช่วยลูมีและก็แน่นอนครับเขาได้ใช้พลังพิเศษของเขาเหวี่ยงพวกคนงานก่อสร้างไปคนละทิศคนละทางจนไม่มีใครหน้าไหนกล้าขวางทางเขาอีกจนเขาสามารถมาช่วยลูมีไว้ได้แล้วเขาก็ได้ใช้พลังพิเศษของเขาเล่นงานพวกคนงานก่อสร้างจนชาวบ้านคนอื่นก็ได้เห็นพลังพิเศษของเขาทุกคนก็ตกใจแต่ว่าก็ดีใจที่มันสามารถช่วยไล่พวกคนงานก่อสร้างให้กลับไปหมดแล้วหลังจากวันนั้น ซองฮอนก็ได้เป็นเหมือนฮีโร่ของพวกชาวบ้าน เขาได้ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้า แล้วก็ใช้พลังพิเศษของเขาเคลื่อนย้ายพวกรถยนต์และสิ่งของต่างๆ มาขวางทางเอาไว้ ไม่ให้พวกคนงานก่อสร้างเข้ามาในเขต พวกชาวบ้านก็ต่างบอกกันว่า ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่านี่มันเป็นเรื่องจริง จนมีกลุ่มคนงานก่อสร้างบางกลุ่ม ได้เข้าไปหาประธานมิน แล้วก็ได้ขอลาออกจากงาน เพราะว่าเห็นสิ่งที่ซองฮอนได้ทำพวกเขากลัว ไม่อยากจะต่อสู้กับคนที่มีพลังพิเศษ และในตอนนั้นเองมันก็ได้มีโทรศัพท์มาถึงประธานมิน บอกว่าจะมีประธานใหญ่ที่ใหญ่กว่าประธานมิน ขอนัดกินข้าวกับเขา แล้วทนายคิมกับลูมีก็ได้มายืนคุยกัน แล้วก็ได้ดูสิ่งที่ซองฮอนได้ทำให้พวกเขา ตอนนี้มันเหมือนเป็นป้อมปราการดีๆนี่เอง พวกเราน่าจะปลอดภัยได้สักพักหนึ่ง แล้วทนายคิมก็ยังบอกอีกว่าที่ซองฮอนได้ต่อต้าน อยากจะให้พวกเราขายที่ให้กับบริษัทไป ก็เพราะว่าไม่อยากจะให้เธอนั้นบาดเจ็บ พ่อของเธอนั้นรักเธอมากนะ และก็ดูเหมือนว่าทนายคิมกับลูมีนั้นจะมีใจให้กันนิดๆนะครับ ลูมีนั้นก็สังเกตว่าตอนนี้พ่อสามารถเข้ากับพวกชาวบ้านได้แล้ว เขาเป็นที่รักของพวกชาวบ้าน และก็มีอยู่วันหนึ่งลูมีได้ไปทานข้าวกับพ่อของเธอ เธอก็ได้บอกพ่อไปว่าพ่อใช้พลังแบบนี้ร่างกายของพ่อจะรับไหวเหรอ พ่อน่าจะไปหาหมอดูบ้างนะ ซองฮอนก็บอกไปว่า พ่อรู้ตัวดี ตอนนี้พ่อรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าแต่ก่อนซะอีก ลูมีก็ได้ขอร้องให้พ่อไปหาหมอ เพราะตอนนี้เธอรู้สึกเป็นห่วงพ่อของเธอขึ้นมาเหมือนกัน ส่วนประธานมิน มื้อเที่ยงนี้เขาก็ได้มาพบกับประธานบริษัทอีกคนหนึ่ง เธอนั้นเป็นผู้หญิง เธอก็ได้สอบถามประธานมินไปว่ามันเกิดปัญหาอะไร ทำไมเรายังไม่ได้ที่ดินแถวนั้นมาอีก ประธานมินก็บอกไปว่ามันมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่ามันดันมีคนที่มีพลังพิเศษเข้ามาช่วยพวกชาวบ้านเอาไว้ ซึ่งคำตอบนี้มันทำให้ประธานผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจ เธอเลยได้เรียกลูกน้องให้เข้ามาซ้อมประธานมิน จนประธานมินต้องคลานเข้าไปขอโทษเธอ แล้วก็บอกว่าจะทำงานให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด ส่วนเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะดูแลเรื่องตำรวจให้เอง แล้วตอนนั้นทางทีวีมันก็ได้มีข่าวว่ามีชายคนหนึ่งใช้พลังพิเศษเหวี่ยงพวกคนงานก่อสร้างให้ไปคนละทิศคนละทาง แล้วก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญทางอาวุธได้มาบอกว่าถ้าดูดีๆแล้วในมือของชายคนนั้นเขาได้ถืออะไรบางอย่าง พอเขากดปุ่มมันก็เกิดเป็นพลังงานเป็นคลื่นแรงสูงผลักให้พวกคนงานเหล่านั้นกระเด็นออกไป และอาวุธประเภทนี้น่าจะมาจากประเทศเกาหลีเหนือ และชายคนนี้ก็ได้เข้ามาแทรกซึมในสังคมของเราแล้ว และเช้าวันต่อมาตำรวจก็ได้มานำตัวซองฮอนไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ลูมีเลยได้โทรหาทนายคิม แล้วก็บอกว่าพ่อของเธอได้ถูกตำรวจจับไป แล้วในตอนนั้นเอง พวกกองกำลังของตำรวจก็ได้บุกมาที่บริเวณที่ตั้งของพวกชาวบ้าน มากันชุดใหญ่ และทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนการของประธานผู้หญิงคนนั้น คือเขาจะดึงตัวซองฮอนออกไป แล้วก็ให้ตำรวจบุกมาที่นี่ เข้ามาจับกุมพวกชาวบ้าน ในข้อหาที่มาทำสิ่งกีดขวางการจราจร พวกนักข่าวก็ได้มาทำข่าวการบุกจับกุมครั้งนี้ด้วย ส่วนด้านซองฮอนนั้น ขณะที่อยู่ที่โรงพัก ประธานผู้หญิงคนนั้น เธอก็ได้มาพบกับเขา แล้วก็บอกว่าเธอมีข้อเสนอให้2ข้อ ข้อแรก คุณจะถูกตราหน้าจากพลังพิเศษที่คุณมีว่าคุณเป็นบุคคลอันตราย และนั่นมันก็หมายถึงคุณกับลูกสาวของคุณจะต้องหาเช้ากินค่ำหรือจะใช้พลังพิเศษของคุณไปเก็บขยะขายก็ได้ กับข้อที่ 2 แค่ยอมรับว่าคุณเป็นแค่ทาสคนหนึ่งทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่งและอยู่อย่างสงบเงียบไปวันๆแต่นั่นคุณจะได้เงินเลี้ยงลูกสาวไปตลอดชีวิตของคุณ จากนั้นเธอก็ยื่นนามบัตรให้กับซองฮอนแล้วก็บอกว่าถ้าคิดได้ก็โทรมาแล้วกันแล้วเธอก็เดินออกจากห้องไปส่วนทางด้านตำรวจที่เข้าไปบุกจับกุมพวกชาวบ้านนั้นก็ได้บุกเข้าไปชาวบ้านก็ได้ต่อสู้ตอนนี้มันเกิดเพลิงไหม้ไปทั่วบริเวณไปหมดทางทีวีก็ได้ถ่ายทอดสดเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่พวกชาวบ้านก็ได้ล่นถอยหนีจนไปรวมตัวกันที่ดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่งและตอนนั้นเองซองฮอนก็ได้ดูข่าวในทีวีด้วยพอพวกตำรวจเห็นว่าซองฮอนดูทีวีเขาจึงได้ปิดทีวีลงแล้วก็นำตัวซองฮอนไปขังไว้ในคุกจากนั้นเขาก็ได้ใช้พลังพิเศษของเขาดึงโทรศัพท์มือถือของตำรวจคนหนึ่งเอาเข้ามาดูเมื่อเขาเห็นข่าวแล้วเขาก็รู้สึกตกใจมากเขาอยากจะไปช่วยลูมีลูกสาวของเขาเขาจึงใช้พลังพิเศษของเขาทำลายกุญแจมือแล้วก็ลูกกรงแล้วก็สิ่งอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขารวมถึงพวกตำรวจด้วยให้กระเด็นออกไปจากนั้นเขาก็ได้กระโดดออกจากห้องขังมายังลานจอดรถหน้าสถานีตำรวจและเขาก็ได้มาเจอกับประธานผู้หญิงคนนั้นซองฮอนได้หยิบนามบัตรออกมาแล้วก็ขยี้นามบัตรใบนั้นทันใดนั้นเองรถยนต์ของเธอก็ถูกขยี้ไปด้วยแล้วซองฮอนก็ใช้พลังพิเศษของเขามันทำให้ตัวของเขาลอยขึ้นเขาบินไปในท้องฟ้าเพื่อจะไปช่วยลูกสาวของเขาและที่บนดาดฟ้าของตึกตำรวจก็กำลังทำร้ายชาวบ้านชาวบ้านนั้นไม่มีที่ไปแล้วพวกเขาต่อสู้กับตำรวจด้วยมือเปล่าขณะที่ตำรวจนั้นใช้กระบองทุบพวกเขาเมื่อซองยอนมาถึงที่ดาดฟ้าเขาก็ได้ใช้พลังของเขาเหวี่ยงตำรวจออกไปเหมือนเดิมพวกตำรวจก็ล้มระเนระนาดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางไม่มีใครสามารถต้านทานพลังของซองฮอนไว้ได้และเขาก็ยังได้ใช้พลังของเขาเหวี่ยงให้ชาวบ้านข้ามไปยังดาดฟ้าตึกที่อยู่ใกล้ๆแต่ทว่าลูมีนั้นเธอถูกตำรวจจับไว้เป็นตัวประกันแล้วเธอก็พลาดตกตึกลงมาแต่ว่าซองฮอนนั้นเขาได้เหาะลงไปรับลูมีเอาไว้ก่อนที่เธอจะตกถึงพื้นพวกชาวบ้านก็ต่างช่วยกันลุ้นและในที่สุดซองฮอนก็ได้พาลูมีมาส่งไว้รวมกับพวกชาวบ้านจากนั้นเขาก็ได้บินลงมามอบตัวกับพวกตำรวจแต่ว่าก่อนจะไปเขาได้ต่อยไปที่ประธานมินหนึ่งครั้งแล้วก็บอกว่านายชนะแล้วและข่าวนี้ก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ของประเทศ จากนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยไปถึง4 ปีและที่หน้าเรือนจำวันนี้ซองฮอนได้ถูกปล่อยตัวและทนายคิมก็ได้แวะมารับเขาภายในรถหลังจากที่ได้คุยสารทุกข์สุขดิบกันแล้วทนายคิมก็ได้บอกว่าตอนนี้เขากำลังจะแต่งงานและเจ้าสาวของเขาก็คือลูมีนั่นเองจากนั้นทนายคิมก็ได้ขับรถมาจอดที่ตึกแห่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าตรงนี้เคยเป็นร้านไก่ทอดของลูมีแต่ว่าบริษัทก่อสร้างทำงบบานปลายและมันก็ยังมีปัญหาคอร์รัปชันภายในองค์กรอีกด้วยจึงทำให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปไม่ได้และทนายคิมก็พาซองฮอนมายังร้านไก่ทอดร้านใหม่ของลูมีวันนี้พวกชาวบ้านที่เคยร่วมต่อสู้กับซองฮอนก็ได้มาต้อนรับเขาพวกชาวบ้านก็บอกว่ายินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และในตอนนั้นเองลูมีก็ได้เห็นพ่อของเธอ เธอก็รู้สึกดีใจและก็เขิน เธอเลยบอกพ่อของเธอไปว่า เอาแต่จ้องหน้าหนูอยู่ได้ พ่อรีบมาช่วยหนูหน่อยเร็ว คนเต็มร้านไปหมดเลย แล้วซองฮอนก็ได้ใช้พลังพิเศษของเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้แก้วเบียร์ลอยขึ้นไปในอากาศ ลอยไปส่งให้ลูกค้าตามโต๊ะต่างๆ พวกลูกค้าก็ต่างร้องเฮโลกัน ตบมือกันยกใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ร้านนี้มีชื่อร้านว่า ร้านไก่ทอดยอดมนุษย์ แล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ